สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับ Titan Evolution นะฮะผมก็คือไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้เราจะมาพัฒนาไททันของเรากันต่อนะครับผมโอเคมาให้อาหารกันเลยนะครับโอเคเรามากินอาหารกันครับกินอะไรก็ได้ครับกินผสมครับเดี๋ยวมันก็เป็นไททันร่างต่อไปนะครับ เอาเลยให้อาหารแบบเต็มที่ โอเคกินผักเยอะๆนะจ๊ะ อันนี้ก็หลังจาก part ที่แล้วนี่เราได้ไททันไอ้นี่มาใช่ไหมไททันสิวเนี่ยฮะไททันเป็นสิวนะครับเออ ต่อไปจะไปร่างอะไรนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับมาดูกันเลยนะครับผม มากิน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 โอเค เอาไปให้หมด อาหารเริ่มจะไม่พอแล้วนะครับสงสัยต้องไปเล่นมินิเกมเอาอาหารแล้วนะครับ กินตอนนี้กินไปก่อนนะครับ ไปเล่นมินิเกมกันดีกว่านะครับผมเอามินิเกมนี้ดีกว่าได้อาหารเยอะดีนะครับมา เริ่มเลย เร็วต้องใช้แบบสมาธิ อุ้ยพลาดพลาดใช้สมาธิครับ ฮึด ขอเงียบแป๊บนึงนะฮะ ใช้สมาธิอยู่โอ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบได้เพชรแล้ว อีกนิดเดียวเอง โอ้โหเสียดายครับไม่เป็นไรเราได้อาหารก็ยังดี ให้ไปเลยครับ มาอยากเห็นร่างต่อไปแล้วว่ามันจะน่าเกลียดน่ากลัวกว่านี้หรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะเท่กว่าเดิมโอ้โหอันนี้เป็นสิวอันต่อไปน่าจะเป็นเอดไม่น่าจะใช่นะครับถ้าเป็นเอดนี่กูลบเกมทิ้งเลยนะ อ่าบางคนบอกว่าไม่ใช่สิวใช่ผมพูดเล่นๆนะฮะจริงๆมันก็เป็นเหมือนลาวานั่นแหละผมพูดเอาฮาเฉยนะเป็นคนตลกเฮฮา ไปเลยครับ อ่าอีกนิดเดียวอีกหนึ่งอันเท่านั้นเอาเอาผักไปกินอันสุดท้าย ดูซิจะเป็นตัวอะไรครับ มาดูกันเลย ดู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 เป็นตัวอะไรครับทุกคนทุกคนว่ามันเป็นตัวอะไร โอ้โห ไททันขึ้นขึ้นลานะฮะไม่ใช่นี่เหมือนเป็นต้นไม้นะครับเป็นแบบว่าดินแล้วก็มีต้นไม้นะครับผมดูก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปมันก็จะขึ้นไปอันบนนะครับสองอันนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะแล้วมันก็เฉียงขึ้นไปข้างบนหรือว่ามันจะมีตรงไปด้วยนะครับ ดูก่อน มีกินรวมกับกินไอ้นี่ ผักกับแร่ เอารวมหรือผักกับแร่ดี ถ้ารวมมันจะไปตรงไหนวะ รวมมันจะไปตรงหรือว่าผักกับแร่ผมเอาผักกับแร่ดีกว่าครับ ผักกับแร่ ผักน่าจะน้อยกว่าใช่ไหมอุ้ยเจ็ดสิบแน่ แร่ต้องเยอะกว่าผักผักประมาณ สามสิบสี่สิบอะผักสามสิบนะครับแล้วก็แร่สี่สิบนะโอเค ให้ผักไปก่อนสามสิบนะครับ โอเค ผักกินผักไปสามสิบนะครับ อ่า จุดจุดจุดกินไปเลย กินผักไปสามสิบนะครับแล้วก็แร่แร่กินไปสี่สิบให้แร่ก่อนแล้วกัน อ่าเพราะว่าแร่มันสี่เหลี่ยมวงใหญ่กว่านะครับ จัดไปกิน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  เดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมเก็บอาหารดีกว่าครับเราจะได้อาหารนะเพราะว่าเล่นมินิเกมนี้ได้อาหารเยอะกว่านะครับมามินิเกมเป่ายิงฉุบมันได้อาหารน้อยนะครับ มาจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเลยอุ้ยพลาดพลาด เร็วเร็วเร็ว let's go เพชรเพชรอู้ได้เพชรได้เพชร อุ้ย ไปครับไปอู้เวลาจะหมดสามสองหนึ่ง โอ้โห อู้ได้นี่มาด้วยครับดาวมาด้วยนะฮะแล้วก็ได้เพชรโอ้รอบนี้ถือว่าสุดยอดอยู่นะฮะ โอเคให้ไป ผักสามสิบนะครับ ให้ผักไปก่อนแล้วกันเอาผักให้เต็มไปก่อนนะครับ อ่าสงสัยจะยังไม่ถึงสามสิบหรอก กินกินไปเลยเพื่อนไม่ต้องเกรงใจนะ อ่า ข้าให้เจ้าเต็มที่โอ้ยผักครบแล้วผักครบแล้วเก็บลบไงวะ ลบผักยังไงอะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกินมาหน่อยนะเกินมาหน่อยไม่ไม่น่าเป็นไร ผมให้เกินครับ ให้เกินสามสิบอะไม่น่าจะเป็นไรนะ อย่างน้อยผักมันก็น้อยกว่าแร่อยู่ดีนะครับ โอเค กินเลยจ้าเอาเต็มที่เต็มที่ตามสบาย คืออยากซื้ออาหารทำไงดี อยากซื้ออาหารนะครับอันนี้มันซื้อได้ไหม ไม่ได้อันนี้มันแค่ขยายนี่เฉยขยายแบบว่าอาหารเพิ่มนะครับ มินิเกมก็ มินิเกมแบบว่าเป่ายิงฉุบมันก็เล่นแบบได้น้อยเนอะ หรือว่าเราจะลองไปเล่นสักสักมินิเกมเราเก็บดีกว่าครับรออีกห้านาทีเนี่ยไฟฟ้าก็จะขึ้นนะครับผม รออีกห้านาทีดีกว่านะครับคือผมเปลี่ยนใจแล้วครับเปลี่ยนเป็นกินอาหารรวมดีกว่านะ คืออาหารแร่กับผักมันไม่ค่อยพอครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานคืออาหารมันไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ กินรวมไปเลยครับ เอารวมไปเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่มันก็เป็นตัวใหม่อยู่ดีนะโอเคงั้นเอารวมไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าครั้งหน้าถ้ามีโอกาสค่อย กินในนี่แล้วกันนะผักกับแร่นะครับแต่ครั้งนี้กินรวมไปก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นตัวอะไรมันก็เป็นตัวใหม่อยู่ดีนะครับผมมาดูเลย อ่า อาหารมันน้อยครับงับงับกินไปเลย กินไปเลยไม่ต้องเกรงใจลูกรักของข้า อ่า กินไปเลยจ้า ขาดอีกเท่าไหร่ โอ้ขาดอีก อีกสามอันนะครับ จะได้เจ็ดสิบ โอ้โหขาดอีกสามอันเองอะไปเล่นเป่ายิงฉุบก็ได้ไป เฮ้ยหรือว่ารอสามนาทีวะรอสามนาทีมันได้นี่มากกว่านะฮะ มันได้มันได้แบบมินิเกมแบบได้อาหารมากกว่านะเป่ายิงฉุบมันได้น้อยมากนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันอีกสองอันเอง รอตรงนี้นะฮะตรงขวาตรงกล่องสมบัติเนี่ยมันจะมีอาหารให้เรานะครับอีกสองอันนะครับ มาเพิ่มขีดดีกว่า อ่าใช้เพชรเพิ่มขีดนะครับ โอเคเพิ่มไปเลยเพิ่มมั่วๆนะครับ มาได้แล้ว อีกอันเดียว อีกอันเดียวเท่านั้นก็จะได้แล้ว ก็จะมาดูกันว่ามันจะได้เป็นตัวอะไรนะครับจะน่าเกลียดกว่าเดิมหรือจะเท่กว่าเดิมนี่มีให้ดูด้วยนี่ อ๋อนี่มึงเล่นซ่อนหาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นเหมือนบรอกโคลี่นะฮะ <laughs> เอาซะกูไม่กล้ากินเลยครับปกติก็ไม่กินผักอยู่แล้วนะฮะดูดิอันนี้เป็นเหมือนแบบหินแล้วก็มีต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะครับ ดูซิใกล้ได้แล้วน่าจะนาได้แล้วได้แล้วมาดูร่างวิวัฒนาการของตัวนี้เลยครับว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ มาดูกัน Evolution เลยครับอ่า Evolution เป็นตัวไหนดีตัวไหนครับตัวไหนครับ โอ้โห โอ้โห ต้นไม้ เป็นตัวต้นไม้แต่ไม่มีใบนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนดูก่อนอ๋อเราอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อมันมันมาตรงนี้เองแต่ถ้าเราแบบว่ากินกินแค่แรกกับผักน่าจะมาทางนี้นะครับเนี่ยน่าจะลงมาแต่นี่มันเฉียงขึ้นไปนะครับกินรวมนะครับ อันนี้กินห้าสิบเท่านั้นนะครับผม ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปกินแล้วเรามาดูว่าตัวต่อไปต่อจากนี้จะเป็นอะไรนะครับพอเราถึงสุดนี้เราก็ต้องแบบว่าย้อนกลับใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีทางให้ไปแล้วพอย้อนกลับปุ๊บเราก็จะมาเป็นตัวไอสองนะครับเนี่ยมาเป็นตัวนี้นะครับจากนั้นเราก็จะ เฉียงลงนะครับทำให้มันเฉียงลงนะครับแล้วก็ตึ๊ดๆๆเอาให้ครบไปเลยนะครับโอ้โหเส้นทางการครบนี่ก็ ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมันก็เล่นง่ายๆดีนะถ้าครบเมื่อไหร่ก็คงจะจบเกมนี้นะครับแต่ว่ามันคงยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับใครมีทริคอะไรนะครับที่บอกว่าเป็นตัวนู้นตัวนี้ก็บอกได้นะครับผม จะขอบคุณมากๆนะฮะ อ่าตอนนี้เป็นตัวนี้นะครับ มินิเกมใกล้สำเร็จแล้วครับอีกหนึ่งนาทีนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันครบเลยแล้วกันนะครับโอเคครับได้ไฟฟ้ามาสองอันแล้วนะครับเราจะมาเล่นมินิเกมอันนี้นะครับซึ่งมันได้อาหารเยอะมากนะครับผมจะตั้งสมาธินิดนึงนะขอตั้งสมาธินะครับเพื่อจะเก็บอาหารได้เยอะๆนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับผมยี่สิบวิเอาอาหารให้ได้มากที่สุด let's go โอ้ ได้แค่นี้ครับฝีมือ <laughs> ฝีมือได้แค่นี้นะครับได้เพชรมาอันหนึ่งนะครับโอ้โหได้ผักเยอะเหมือนกันโอเคน่าจะพอได้อยู่นะถึงห้าสิบไหมเนี่ยหรือว่าอาจจะไม่ถึง ให้อาหารรวมมิตรไปเลยครับยังไงมันก็เป็นตัวที่ แบบว่าไม่นี่อยู่ดีนะ ไม่ซ้ำกันนะเป็นตัวใหม่อยู่ดีนะครับให้ไปเลยให้ไปเลย คือเกมนี้นะครับผมจะพยายามทำให้บ่อยๆแล้วกันสำหรับใครที่แบบติดตามนะครับอดใจรอกันนิดนะครับอาจจะมาแบบไม่ไม่บ่อยนะครับแต่ว่ามาแน่นอนนะครับผม จะพยายามเล่นบ่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าซีรีส์เกมที่ผมเล่นเนี่ยมันเยอะมากนะฮะมีทั้งเกมโอ้ Pixel Painter นะฮะโอ้เกมอื่นๆเยอะแยะเออคือมันไม่มีเวลามาเล่นเกมอื่นนะครับผมก็พยายามพยายามที่จะเล่นเกมอื่นให้มากแล้วกันนะครับ โอเคกิน ไอ้ครบห้าสิบไปเลย อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองก็จะถึงแล้ว กินไปเลยครับ อันนี้กินเนื้อคนไททันของข้า <laughs> ทำไมไททันนี้หน้าตามยิ้มแย้มจังวะ โอ้โห รู้สึกไททันทุกตัวนี่มีความสุขทุกตัวนะครับสงสัยเราเลี้ยงไงเลยมีความสุขขาดอีกสิบเองครับขาดอีกเก้านะครับโอ้โหนี่มันช่างยาวไกลนะครับมาดูว่าตัวต่อไปต่อจากนี้เนี่ยมันจะคือตัวอะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับกว่าจะกว่าอาหารจะครบเนี่ยมันคงแบบว่ายากลำบากนะครับมาครับตอนนี้อาหารนะครับกำลังจะครบห้าสิบแล้วนะครับมาดูกันว่าตัวต่อไปนะครับมันจะเป็นตัวอะไรนะครับผมมาดูเลย ดูสิโอ้ยโอ้ยกดผิด What the fuck? เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคน ผมมือลั่นครับ คน ผมมือลั่น <laughs> ผมกดย้ำอ่ะแล้วมันไปโดนย้อนกลับอ่ะ เอาแล้วไงกู เอาเอาแล้วไง โอ้โหไม่ได้ดูตัวต่อไปเลยครับ เนี่ยไม่ได้ดูตัวต่อจากไอตัวต้นไม้เลย เราต้องกลับมาเป็นตัวนี้ครับอย่างที่บอก โอ้โห คือผมกดย้ำๆย้ำๆครับตอนที่มันเนี่ยก่อนที่มันจะให้เราเลือกว่าเราจะย้อนกลับหรือ evolution นะครับปรากฏว่ามัน มือลั่นเพราะกดย้ำโอ้โหโคตรเสียดายเสียดายมากเลยครับอาหารสำเร็จรูปคืออะไรโอ้ เสียดายมากๆเสียดายจิมจิม โอเคครับก็เดี๋ยว part หน้านะครับ ผมจะ ทำผมจะไปเล่นนอกรอบนะให้มาถึงตัวนี้นะครับนี่ตัวนักกล้ามนะครับไททันทรงพลังนะครับพอผมถึงแล้วเนี่ยผมก็จะมาใน part ต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้นะ part ต่อไปนะครับจากนั้นนะครับเราจะมาต่อถึงตัวนี้นะครับมาดูเนี่ยตัวล่างเอ้ยหรือว่าเราวิวัฒนาการให้เป็นตัวนี้ก่อนเลย วิวัฒนาการให้เป็นตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนจบ part นะครับหาอาหารก่อนแป๊บนึงทุกคน ผมขอโทษจริงๆครับคือไม่ได้ตั้งใจนะมือมันลั่นครับคือมันแบบว่าผมกดย้ำๆไงผมรีบไง โหเป็นความแบบว่าความประมาทนะครับ ไม่ดีเลย เดี๋ยวรอให้ถึงสิบก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอแบบว่าตัดรายการนะครับผมเฮ้ยนี่ไงมันเล่นมินิเกมนี้ได้ครับแต่ว่าต้องใช้สองเพชร ตอนนี้เรามีสิบเพชรเฮ้ยใช้ได้โอเคใช้เพชรนี่เลย ไม่รีรอเลยครับเก็บอาหารเลยครับผมผมไม่รีรอแล้ว ไม่มีเวลารอแล้ว เอาเลยเลยเลยจบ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 โอ้โหจบแล้วครับโอ้ได้หามาเยอะเลยครับ นึกว่ามันจะใช้เพชรไม่ได้นะฮะใช้ได้ด้วยครับผมโอเคดีเหมือนกัน เราจะแปลงเป็นตัวไททันไททันมั่วนะฮะเราก็ให้อาหารมั่วเลยครับผม โอเค ให้อาหารผสมรวมไปเลย มาดูว่ามันจะเป็นไททันแข็งแกร่งให้เราหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้เรามีให้แร่สามนะครับ จากนั้นเราก็ ให้แร่ไปสามโอเคมาดูว่ามันจะเป็นไททันแข็งแกร่งหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลย นั่นแหละครับเป็นไททันนี้นะครับนี่ไงเราก็จะเอาเนื้อเนื้อคนนะครับน้อยกว่าเนื้อเนื้อผักเนื้อผัก เนื้อผักประมาณสักสิบห้านะครับส่วนเนื้อคนห้าพอนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเดี๋ยวมาดูร่าง evolution นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ อ่าที่เหลือเนื้อผักหมดเลยนะครับ โอเคกินไปกินไปเลยลูกรัก ลูกรักกินไป เออกินให้อิ่มนะจ๊ะ เราต้องให้ไททันเรากินผักเยอะๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวต่อจากนี้นะครับจะเป็นตัวอะไรนะครับผมผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าตัวที่เท่แน่นอนนะครับหรือเปล่าวะ <laughs> มันเคยมีเท่ด้วยเหรอไม่มาเก็บอาหารเอ้ยนี่ไงเราได้เพชรแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เพชรไฟฟ้านะครับมาเล่นกันเลย มา ต่อเลยครับยาวๆครับ เร็วๆ let's go ยาวๆเลยครับ อุ้ยยากยาก ยากยากต้องใช้มือเร็วมือเร็ว เอาสิ เอาสิเอาสิโอ้โหจบแล้วครับได้อาหารมาเยอะเหมือนกันนะครับ ขาดผักอีกแค่ สี่นะครับ อ่าสี่จัดไปหนึ่งสอง สาม สี่มาดูกันเลยว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ มาดูกัน เฮ้ยดูดูดูโอ้โห ตัวนี้ครับ ไททันแบบว่า พังตัวนะครับไททันพังตัว ไหนดูซิ ดูก่อนนี่ไงเราลงมาด้านล่างแล้วครับจากนั้นเราก็จะขึ้นบนใช่ไหมขึ้นบนแล้วก็จะเราจะขึ้นบนเฉียงบนหรือว่าเราจะตรงไปก็ได้นะครับแต่ผมผมอยากตรงไปนะเพราะว่าเราจะได้ไปดูตัวสุดท้ายของไอ้นี่ด้วยเลยครับที่ผมกดพลาดอ่ะหรือว่าขึ้นบนก็ได้นะครับ อ่านี่มีสองตัวเลือกนะครับหรือว่าจะไปตอนนี้เลยทุกคน นะยาวเลยใช่ไหมเอายาวเลยดีกว่านะ โอเคครับ อันนี้ให้ผักเยอะกว่าแรกหรือจะกินรวมเอารวมกินรวมกันเลยครับ กินรวมเลยกินรวมเลย อ่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมตัวนี้นะครับมันใช้เจ็ดสิบนะครับผมตอนนี้ถึงยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงเจ็ดสิบเลยแล้วกันนะครับมาดูว่าต่อจากตัวนี้นะมันจะเป็นตัวอะไรนะครับผมตื่นเต้นเหมือนกันนะอยากรู้นะว่าตัวนี้มันจะตัวต่อไปนี่มันจะน่าเกลียดหรือเปล่านะหรือว่าจะหล่อมันมีหล่อด้วยเหรอวะ <laughs> มันมีหล่อด้วยเหรอ อ่าให้อาหารรวมไปเลยครับรวมมิตรรวมมิตรตอนนี้ได้สี่ สี่สิบเอ็ดนะครับ อาหารเริ่มจะไม่พอแล้วเราต้องไปเล่นมินิเกมนะครับเก็บอาหารด้วยนะครับผม จัดไปเล่นมินิเกมเลยครับผม ใช้เพชรสองนะครับนึกว่าจะใช้เพชรไม่ได้ โอเคไปเลย Let's go let's go let's go let's go อุ้ยพลาดพลาดพลาด อุ้ย ทำไมผักมันเยอะจังวะ โอเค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 โอ้โหได้ผักมายี่สิบนะครับ สงสัยผักมีประโยชน์เขาก็เลยให้มาเยอะ กินประมาณสักอีกเท่าไหร่เออนั่นแหละอีกสามสิบนะครับ อีกยี่สิบเจ็ดประมาณนั้นอ่ากินไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจแล้ว ยังไงเราก็ต้องเป็นตัวใหม่อยู่ดีนะครับผม โอเคให้ไปกิน กินกินผักเยอะๆเลยจ้ากินผักเยอะๆเลยจ้า อ่า กินไปครับ โคตรอร่อย กูรู้ได้ไงวะ <laughs> ตัวนี้มันเป็นตัวคล้ายๆแบบว่าเป็นขนนะฮะเหมือนแบบว่ามนุษย์มนุษย์ยุคมนุษย์ยุคหินนะเออเป็นตัวแบบโบราณ โอเคครับใกล้ถึงเจ็ดสิบแล้วตอนนี้หกสิบแล้วครับผม กินอีกไม่เท่าไหร่เอง นะครับกินเลย อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบนะเรียบร้อยครับหกเก้า เจ็ดสิบมาดูครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับ มาดูกันเลย ดูสิดูดูดูเป็นตัวอะไรครับ โอ้โห ไอ้นี่ไททันหรือยีราฟ <laughs> โอ้โหตัวโคตรแบบว่าเหมือนเด็กทารกนะฮะแต่ว่าเป็นแบบว่าเหมือนสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ โอ้โห เท่เท่เท่อยู่นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับเอาไว้เป็น part หน้าก็แล้วกันนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับต่อจากนี้นะครับ นี่เราจะไปเส้นทางแบบสายบนนะครับพอเราตรงไปปุ๊บก็จะตุดตุดตุดโอ้โหยาวเลยนะครับอันนี้ยาวเลยนะครับโอเคครับไว้เจอใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ดูจบถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าดูจบแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกความสนุกกันด้วยนะครับผมจะได้ทำต่อนะครับกดไลค์เยอะๆกันเลยครับ กดเยอะๆเลยนะใครที่เข้ามาดูก็กดเลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไว้เจอใหม่นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ